วันนี้มาเรียนคำศัพท์ง่ายๆ อย่างเช่นคำว่า spend กันนะครับผม spend ที่แปลว่าใช้ to spend บวกเวลาหรือว่าเงินได้นะครับ ใช้เวลาหรือใช้เงินนั่นเอง ลองดูตัวอย่างประโยคนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยใช้เงินประมาณสัปดาห์ละ ห้าร้อย บาทกับกาแฟ ก็คือหมดเงินไปกับกาแฟเนี่ยสัปดาห์ละ ห้าร้อย ผมก็จะพูดว่า I spend about five hundred baht a week on coffee. I spend about five hundred baht a week on coffee ก็จะมีความหมายว่าผมเนี่ยหมดเงินไปกับกาแฟเนี่ยสัปดาห์ละ ห้าร้อย spend บวกจำนวนเงินว่าเท่าไหร่ spend about five hundred baht ใช่ไหมครับผม a week ต่อสัปดาห์ spend กับอะไรใช้เงินอันเนี้ยไปกับสิ่งสิ่งไหนเราใช้ on ได้นะครับ I spend about five hundred baht a week on coffee และแน่นอนมันใช้กับเวลาก็ได้ใช่ไหมครับผมว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ไปกับการทำอะไรเนี่ย ตรงนี้เราบวก verb ing ได้นะ ตัวอย่างนะครับ He spent thirty minutes answering emails before lunch. He spent thirty minutes answering emails before lunch ก็จะมีความหมายว่าเขาใช้เวลาไป สามสิบ นาที ตอบอีเมลต่างๆ ก่อนเวลาอาหารกลางวัน อย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราระบุอยู่นะครับว่าเวลาที่เราใช้หรือเงินที่เราใช้เนี่ยคือเท่าไหร่อ่ะเราไม่ต้องเอาคำว่า time หรือ money ไปใส่ต่อท้ายมันนะครับ อย่างเช่นภาษาไทยเนี่ยถ้าเราแปลสังเกตว่าเราจะพูดว่าเขาใช้เวลา สามสิบ นาที ถ้าเราแปลทับศัพท์เราแปลตรงตัวเกินไป เราก็จะไปนึกถึง he spent time thirty minutes ใช่ไหมภาษาอังกฤษตรงนี้ไม่ต้องมี time ครับผม เรามีปริมาณของเวลาแล้ว เราก็ใส่แค่ปริมาณเวลาไปเลย He spent thirty minutes เหมือนกันใช้เงินก็ไม่ต้องบอกว่า I spent money พูดไปเลยว่าเท่าไหร่ใช่ไหมก็ I spend five hundred baht อย่างตัวอย่างประโยคเมื่อกี้ต้องระวังเรื่องนี้นะครับผมแน่นอนนะครับ ถ้าในประโยคของเราเนี่ยมันไม่มีปริมาณของเงินหรือเวลา เราใช้คำว่า money หรือ time ได้ แต่ในกรณีที่ไม่มีปริมาณของเวลาหรือเงินเข้ามา ถ้ามีก็ไม่ต้องใส่อ่าลองดูตัวอย่างประโยคนี้ ลองแปลประโยคนี้เข้ามาในช่องคอมเมนต์ก็ได้ครับ จะได้เห็นภาพการใช้งานมากขึ้นนะ ลองฝึกฝนดู How much time do you spend on social media? How much time do you spend on social media? แปลว่าอะไร ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ใครสนใจเรียนคอร์สสนทนาอยากฝึกภาษาอังกฤษ อยากพูดภาษาอังกฤษได้ อยากมาเรียนภาษาอังกฤษกับติวเตอร์ สามารถทักไปที่ตรงนี้สอบถามรายละเอียดเรื่องคอร์สเรียนได้เลยนะครับ ไขสงสัยคำศัพท์ชวนงง E-Book ของติวเตอร์ออกแล้วนะครับผม เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะ ในไฟล์นี้ติวเตอร์รวบรวมคำศัพท์ที่คนใช้ภาษามักจะสับสน เพราะบางทีแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยความหมายค่อนข้างใกล้เคียงกัน จนบางทีเราแยกไม่ค่อยออกว่ามันใช้งานแตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับผมติวเตอร์รวบรวมคำศัพท์ประเภทเหล่านี้ไว้ทั้งหมด ยี่สิบแปด บทเรียนด้วยกัน ในไฟล์นี้ก็จะมีทั้งตัวอย่างประโยค มีคำแปลอธิบายให้เราเข้าใจนะครับว่าคำศัพท์พวกนี้มันใช้งานแตกต่างกันยังไง ถ้าเราสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยครับ